ก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ แล้วก็พอดีมีเช็คเข้ามาจาก เป็นเช็คเงินคืน หักชำระแล้วนะคะ คงเหลือ เท่านี้บาทเขาก็เลยส่งคืนมาให้ จากการที่เราทำประกันชีวิตนะคะ เขาเรียกเงินอะ เป็นกำไรเล็กๆน้อยๆอะค่ะ พอได้ค่าทุเรียนให้แม่บ้างค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นเช็คกัน แล้วก็จะแวะทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็จะแวะดูทุเรียนให้แม่ด้วยค่ะ ร้านแล้วเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนเลยนะจ๊ะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะ ออกบ้านมาก็เจอเบนซ์จ้า
ไม่กินก็คืน เอาสตางค์มาใช้ อย่าพูดมาก
ถึงแล้วร้านเดิม ขอบคุณครับ
ดูไอ้นี่มันปลิว
อ๋อจ้ะ ว้าว <coughs> เล็กทุกอย่าง ทุกอย่างลดขนาดลงนะคะ แม้กระทั่งตะเกียบร้อยแล้วนะคะ วันหลังต้องมาลองกดสักที คนเยอะหรือเปล่า ดูก่อน โอเค คนไม่เยอะจ้ะ นี่ก็หลังจากที่เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชำแหละ นี่เราก็ซื้อเครื่องแกงเขียวหวานนะคะ เป็นแกงเขียวหวานไก่ใส่เนื้ออกไก่ด้วย แล้วก็ใส่เลือด กลัวไม่มีกระดูกก็ใส่สะโพกไก่ 1 ชิ้น แล้วก็อันนี้ซุปเปอร์ตีนค่ะ เราจะใส่ซุปเปอร์ตีนลงไปด้วย แล้วนี่ก็ผักนะคะ วันนี้จะเป็นมะเขือ เขียวหวานมะเขือ อันนี้ก็เครื่อง ซื้อสำเร็จมาเลย อันนี้เล้ง เอาไว้ทำก๋วยเตี๋ยวหรือน้ำซุปอะไรต่างๆ ส่วนอันนี้ก็น้ำมันงานะคะ <coughs> กาแฟ ปลากระป๋อง ขนมปังไว้ทานมื้อเช้านะ ลดราคา แล้วก็สกอตไบรท์ อันนี้เดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นนะคะ <coughs> แล้วก็ นี่น้ำพริกแกงนะคะ ของส่วนวันนี้ อันนี้ก็ ส่วนนี้ อันนี้ก็จิ๊กโชว์ <coughs> เวลาต้องการหรือเวลาจำเป็นหายากมากก็ซื้อมาไว้เลย นะคะ อันนี้น้ำยาล้างจานสำหรับนอกบ้านนะ เอาไว้ล้างมงล้างมือ หรือว่า เอาไว้ลดไว้ลาด ไว้ล้างนู่นล้างนี่เวลาเราทำกิจกรรมข้างนอกบ้านนะคะ 3 แถม 1 เราเป็นแม่บ้านประหยัดค่ะ เราก็ซื้อ 3 แถม 1 นะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่มจะไม่ใช้เลยก็จะดูกระด้างกระเดื่องไปใช่ไหมคะ แล้วอันนี้ก็อะไรอะ รอยไทยนะคะ กะทิไม่เคยใช้แบบเป็นขวดนะ ก็เลยซื้อมา เดี๋ยวจะลองดู อะไรอีก สกอตไบรท์เดี๋ยวนี้เขาทำน้ำยาล้างจานแล้วนะคะ ก็ลองอุดหนุนของเขาดู ลองใช้ดูนะ จะเหมือนซันไลท์ไหม ไลปอนเอฟไหมนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแชมพูค่ะ <coughs> เกือบปีมาแล้วนะ มีปัญหาเรื่องคันหนังศีรษะ ก็เลยจะลองเปลี่ยนแชมพูดู ไม่เคยใช้เลยนะ Head and Shoulder จะลองใช้ค่ะ สรุปเรามีอันนี้ อันนี้ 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 อันนี้ที่จะต้องเก็บเข้าตู้ ส่วนนี้ทำกับข้าวมื้อเย็น อันนี้ก็เก็บเข้าตู้เหมือนกัน อันนี้ก็ใส่ตู้เย็นไว้ ทานตอนเช้า นะ หมดละ แล้วก็ โอ้ แมว อันนี้ชุดชั้นใน นะคะ เสียไป 6 ตัว แต่ตังค์ยังไม่มีซื้อ 2 ตัวก่อนละกัน เพราะ 2 ตัวนี้ก็ปาเข้าไป1,000 กว่าบาทแล้วค่ะ แล้วก็ อันนี้ไว้ทาน ตอนเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ คอร์นสลัด อันนี้ก็ แอปเปิลเอาไว้ทานตอนหิว และนี่แหละค่ะ อาหารเสบียงของเรา เพราะตั้งใจไว้แล้วว่า โอ้ ดูหัวดิ เหมือนนั่นเนาะ เหมือนนาจาก็ เหมือนนาจาเนาะ หัวปุส่วนบุญไว้นะ พอตั้งใจไว้แล้วว่าอาทิตย์หนึ่งอ่ะจะออกตลาด ไม่ให้เกิน 3 ครั้งนะคะ พวกของสดอะไรเงี้ย อาจจะต้องสัก อาทิตย์หนึ่งสามครั้ง แต่ว่า ของใช้อะไรอย่างอื่นเนี่ยจะให้มัน เกือบเกือบเดือนไปเลย เดือนหนึ่งอาจจะครั้งหนึ่งหรือ 2 ครั้งอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่ต้องออกไปเผชิญกับ โรคภัยไข้เจ็บอะไรนะคะ นะ ไปค่ะ เดี๋ยวเอาของเก็บเข้าตู้นะคะ แล้วก็มาจัดการกับ แกงเขียวหวานของเรา คุณครูบอกไม่ให้ไว้เล็บยาวใช่ไหมคะ เราอายุยังไม่ถึง15ไม่ควรไว้เล็บยาวนะคะ ตัดเล็บค่ะ ด่วน คุณครูเริ่มไม่มีแรงแล้วนะคะ เพราะคุณครูไม่ได้กินข้าวค่ะ <laughs> คุณครูไม่ได้กินข้าว โอเค เดี๋ยวเราจะต้ม ตุนตีนไปก่อนนะจ๊ะ ให้เขาเปื่อยก่อน เดี๋ยวอันนี้เราก็ ตุนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ขาไก่ แล้วเนื้อไก่เราก็เตรียมไว้แล้ว นะ อันนี้ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนค่ะ กินก่อน ตอนนี้หิว ขอโบกพัดลมสักแป๊บหนึ่ง ไม่ไหวแล้ว จะ4 โมงแล้ว เขาว่าถ้าหมดเมษายนนี้แล้วก็คือหมดหน้าร้อนแล้วก็จะเข้าหน้าฝน ก็น่าจะดีกว่านี้ขึ้น นิดนึง แต่เดี๋ยวนี้หน้าฝนบ้านเราก็กลายเป็นฝนที่แบบ อ้าวนะ ก่อนฝนจะตกก็อาจจะมีลมบ้าง แต่พอหลังฝนตกมาปุ๊บอ้าวมาก อ้าวแบบ เหลือคณา <laughs> เกาเป็นลิงเลยจ้ะ เข้าใจว่าน่าจะแพ้เหงื่อเนาะ พอเราอายุเยอะแล้วอ่ะ ผิวเรามันจะ อ่อนแอลงใช่ไหมคะ แล้วพอ มันอ่อนแอมันก็จะแห้งง่าย พอผิวแห้งง่าย ทีนี้อากาศร้อนใช่ไหม เหงื่อออก จะคัน เพราะเหมือนเป็นรอยเกาบาดแผลเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแสบๆยุบยิบยุบยิบอ่ะ ชวนให้เกามากเลย สะบั้นหันแหลก เดี๋ยวโอ้ใส่สไนงานเลย โอ้เนื้อขาวจั๊วะ นึกถึงสวนบ้านยายป้อนะคะ วันนี้มะนาวที่ตลาดลูกละ8 บาทนะจ๊ะ ลูกเท่านี้ คุณ ลูกเท่านี้เอง ลูกเท่านี้ มะนาวลูกเท่านี้8 บาทค่ะ ตลาดวันนี้ 26 เมษายน พ.ศ. 2565 มะนาวลูกละ8 บาท ไม่รู้ซื้อมาแล้วจะมีน้ำหรือเปล่า ทุกอย่างแพงหมดนะคะ ยกเว้นค่าแรง ค่าแรงยังเท่าเดิมค่ะ ว้าว กะทิที่เราไม่เคยใช้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองใช้กะทินี้นะ เคี่ยวกะทิให้แตกมัน เริ่มได้ที่แล้วนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะเลือกใช้นี่ตราน้ำใจน้ำพริกแกงเขียวหวานนะคะ เรามี2แบบ เรามีแบบนี้แล้วก็แบบนี้พริกแกงเขียวหวานโลโบ โลโบกับตาน้ำใจ แต่วันนี้ใช้ตาน้ำใจก่อนละกันนะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วคน ผัดให้หอมนะคะ ผัดให้แตกมัน พริกแกง1ขีด กะทิแบบขวด500นะคะ 500 กรัม แล้วก็อันนี้250 กรัมแบบเป็นกล่อง เริ่มแตกมันแล้วนะคะ เริ่มแตกมันแล้ว ปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บ แล้วเราก็จะมา เติมจ้ะ เติมลงไปเลย ปูนปูน นั่น คนจ้ะ
ใส่เนื้อไก่ลงไปแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่กะทิ500 กรัมกับอีก 250 กรัม แล้วจากนั้นเดี๋ยวเราจะ ตัก ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อความ จะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อเนาะ ตักให้หมดเลย โอเค ปั๊บ อันน่า
รู้สึกว่าอ่อนน้ำพริกแกงนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่โลโบอีกสัก1ซอง อร่อยไหมอร่อยเดี๋ยวก็รู้กันนะจ๊ะ จากนั้นเราจะใส่มะเขือแล้วนะจ๊ะ ว้าว จะได้กินแล้ว จะได้กินแล้ว ใส่นี่ลงไป แล้วก็ได้เวลากินแล้วนะคะ กว่าจะได้กินเหี่ยวแห้งหัวโต ตัดผมไปหัวหนึ่งจ้า แห้งไปเลยนะจ๊ะ หน้าแห้งไปเลย ลองซิมเบิ่ง โอเค ได้เลย กินก่อนนะ อร่อย น้ำพริกแกงต้อง2 ขีดนะ ถ้าใครชอบเข้มข้นนะคะ น้ำพริกแกงต้องเพิ่มอีกถุงหนึ่ง เป็น2 ขีด
ไก่ก่อน <coughs> เปื่อยนะจ๊ะ โอ้ยวันนี้กลับไว <laughs>
ให้พี่ยี่เพื่อนบ้าน